สวัสดีครับทุกคน ถ้าพูดถึงของหรูหราที่บ่งบอกถึงความมั่งคั่งและรสนิยม นาฬิกาหรูถือเป็นไอเทมอันดับต้นๆ ที่เหล่านักสะสมและมหาเศรษฐีทั่วโลกต่างให้ความสนใจ วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับ สิบ อันดับนาฬิกาหรูที่มีมูลค่าสูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ละเรือนมีมูลค่ามหาศาลจนเกินจินตนาการ ทั้งเพชร น้ำหนักทอง และกลไกระดับสุดยอด มาดูกันว่ามีเรือนไหนที่ครอบครองตำแหน่งนาฬิกาหรูที่แพงที่สุดในโลกในปีนี้ ไปชมกันเลย อันดับที่ สิบ Patek Philippe สองสี่เก้าเก้า เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่เป็นตำนานของโลก ถูกผลิตขึ้นระหว่างปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดห้า และมี สามร้อยสี่สิบเก้า เรือนเท่านั้น รุ่นนี้เป็นรุ่นต่อจาก Patek Philippe หนึ่งห้าหนึ่งแปด ซึ่งเป็นนาฬิกาข้อมือโครโนกราฟปฏิทินถาวรรุ่นแรกของโลก ตัวเรือนมีหลายวัสดุ เช่น ทองคำเหลือง ทองคำขาว ทองคำชมพู และแพลตินัมหายากสุดๆ หน้าปัดแสดงวันที่ ข้างขึ้นข้างแรม และโครโนกราฟ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาโครโนกราฟที่สมบูรณ์แบบที่สุด ราคาประมูลของ Patek Philippe สองสี่เก้าเก้า แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและวัสดุ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท แต่รุ่น limited ที่แพงที่สุดคือ Patek Philippe สองสี่เก้าเก้า แพลตินัม ซึ่งมีเพียงสองเรือนในโลก ราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท แต่รุ่นนี้หายากเกินไป เราจึงเว้นไว้นะครับ อันดับที่ เก้า หลุยส์โมอิเน็ก Meteoris Collection ได้รับแรงบันดาลใจจากความลึกลับของอวกาศและจักรวาล นาฬิกาเหล่านี้เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะการผลิตนาฬิกาขั้นสูง Haute Horlogerie และชิ้นส่วนอวกาศจากห้วงอวกาศที่หายากและเก่าแก่กว่าหลายพันล้านปี แสดงถึงความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับอวกาศ Meteoris เป็นคอลเลกชันที่มีเพียงสี่เรือนเท่านั้น แต่ละเรือนได้รับการตกแต่งด้วยอุกกาบาตจากอวกาศจริงๆ ได้แก่ Tourbillon Mars ใช้หินอุกกาบาตจากดาวอังคาร Tourbillon Rosetta Stone ใช้อุกกาบาตที่เก่าแก่ที่สุดในระบบสุริยะประมาณ สี่จุดห้า พันล้านปี Tourbillon Asteroid ใช้หินอุกกาบาตจากดาวเคราะห์น้อย Tourbillon Moon ใช้หินอุกกาบาตจากดวงจันทร์ นาฬิกาแต่ละเรือนมาพร้อมกลไก Tourbillon ซึ่งเป็นหนึ่งในกลไกที่ซับซ้อนที่สุดของวงการนาฬิกา คอลเลกชันนี้มาพร้อมกล่องพิเศษที่เป็นแบบ Planetarium Display จำลองระบบสุริยะเป็นงานศิลปะชิ้นเอก หลุยส์โมอิเน็ก Meteoris Collection เคยถูกประมูลอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทสำหรับทั้งสี่เรือน แต่ละเรือนถือเป็นของหายากแทบไม่มีวางขายในตลาดเลย อันดับที่ แปด Hublot Big Bang เปิดตัวครั้งแรกในปี สอง ศูนย์ศูนย์ห้า โดยได้รับแรงบันดาลใจจาก The Art of Fusion หรือศิลปะแห่งการผสมผสาน ซึ่งเป็นแนวคิดหลักของแบรนด์ การออกแบบแบบรวมวัสดุหรูหราเข้ากับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เช่นการใช้ทองคำผสมเซรามิก คาร์บอนไฟเบอร์ และไทเทเนียม นาฬิกาตระกูลนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของ Hublot เพราะมีดีไซน์ที่โดดเด่น หน้าปัดขนาดใหญ่ และตัวเรือนดูล้ำยุค ตอบโจทย์ทั้งนักสะสมและผู้ต้องการความแตกต่าง ความพิเศษของ Hublot Big Bang ตัวเรือนขนาดใหญ่มีโครงสร้างซับซ้อนและโดดเด่น ใช้เทคนิคฟิวชั่น การผสมผสานวัสดุแปลกๆ เช่น เซรามิก ไทเทเนียม ยาง และทอง ใช้ Unico Movement ซึ่งเป็นกลไก In-house ของ Hublot มีเวอร์ชัน Chronograph Flyback ที่สามารถจับเวลาได้อย่างต่อเนื่อง บางรุ่นใช้ Magic Gold ซึ่งเป็นทองคำที่ทนต่อรอยขีดข่วน รุ่นพิเศษบางเรือนฝังเพชรน้ำหนักรวมถึงร้อยกะรัต Hublot Big Bang รุ่นปกติเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท Hublot Big Bang รุ่นพิเศษ ทอง เพชร คาร์บอนไฟเบอร์ ราคาประมาณ สองถึงยี่สิบ ล้านบาท แต่รุ่นพิเศษ Hublot Big Bang Diamond เพชร หนึ่งร้อย กะรัต ราคาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท อันดับที่ เจ็ด Vacheron Constantin ห้าเจ็ดสองหกศูนย์ ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นนาฬิกาพกพาที่ซับซ้อนที่สุดในโลก โดยได้รับแรงบันดาลใจจากความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์สุดยอดนาฬิกาแห่งทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นาฬิการุ่นนี้ถือเป็น masterpiece ของแบรนด์ ซึ่งใช้เวลาออกแบบและผลิตถึง แปด ปี โดยทีมช่างนาฬิการะดับปรมาจารย์ นาฬิกานี้ถูกสร้างเพื่อนักสะสมลึกลับ ซึ่งคาดว่าเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก และได้รับการออกแบบให้ซับซ้อนที่สุดเท่าที่เคยมีมา ความพิเศษของ Vacheron Constantin ห้าเจ็ดสองหกศูนย์ มีกลไก ห้าสิบเจ็ด ฟังก์ชัน ซึ่งมากที่สุดในโลก มีฟังก์ชันปฏิทิน สาม ระบบ Hebrew ไอ เอส โอ Gregorian รวมถึง Tourbillon Minute Repeater Chronograph Steel Chronograph Split Second และฟังก์ชันหายากอื่นๆ ใช้กลไก tourbillon แบบกลไก สาม แกนเพื่อความเที่ยงตรงสูงสุด งานฝีมือระดับสูง ตัวเรือนทองคำขาว สิบแปด เค ขนาด เก้าสิบแปด มิลลิเมตร หนักกว่า หนึ่ง กิโลกรัม ใช้ช่างนาฬิการะดับสูงของ Vacheron Constantin กว่า สาม คนในการผลิต รองรับปฏิทินชาวยิว ซึ่งเป็นปฏิทินที่ซับซ้อนและหายากที่สุดในนาฬิกา Vacheron Constantin ห้าเจ็ดสองหกศูนย์ เป็นนาฬิกาชิ้นเดียวในโลกที่ถูกสร้างขึ้นมาตามคำสั่งของลูกค้าพิเศษ ราคาประเมินอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ล้านบาทถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท ถือเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่แพงและซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถสูงสุดของวงการนาฬิกา อันดับที่ หก Patek Philippe หนึ่งห้าหนึ่งแปด ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบของ Patek Philippe สองสี่เก้าเก้า เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เป็นนาฬิกาข้อมือเรือนแรกของโลกที่มีโครโนกราฟและปฏิทินถาวรในตัวเดียวกัน ก่อนหน้านี้ฟังก์ชันระดับนี้มีเฉพาะในนาฬิกาพกพาเท่านั้น รุ่นนี้เปิดตัวในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นยุคที่การผลิตนาฬิกาซับซ้อนถือเป็นเรื่องที่ยากมาก ทำให้ หนึ่งห้าหนึ่งแปด กลายเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวล้ำทางวิศวกรรมและศิลปะนาฬิกา ความพิเศษของ Patek Philippe หนึ่งห้าหนึ่งแปด ถือเป็นต้นแบบของนาฬิกาหรูที่มีทั้งโครโนกราฟและปฏิทินถาวร ผลิตเพียง สองร้อยแปดสิบเอ็ด เรือนทั่วโลก ทองคำเหลืองพบบ่อยสุด ทองคำชมพู สิบสอง เรือน สแตนเลสสตีล สี่ เรือนในโลก ใช้กลไก Valjoux สิบสอง ที่ปรับแต่งโดย Patek Philippe ให้ความแม่นยำสูง รุ่นทองคำเหลืองประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาท รุ่นทองคำชมพู หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านบาท รุ่นที่หายากที่สุดคือ สแตนเลสสตีล ในปี สองพันสิบหก Patek Philippe หนึ่งห้าหนึ่งแปด รุ่นสแตนเลสสตีล ถูกประมูลไปในราคาที่สูงที่สุดประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท ทำให้เป็นหนึ่งในนาฬิกาข้อมือที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ในยุคนั้น หรือมากกว่านั้นหากถูกนำมาประมูลอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี สอง สวัสดีครับ บ๊ายบาย